โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานและกรรมฐานเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะเจริญสมาธิจิตวิปัสสนาญาณ วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องพุทธานุสติต่อ เพราะว่าพุทธานุสติตามที่อธิบายมาแล้วเราจัดเป็นระดับสี่ระดับด้วยกัน คือระดับอันแรกการพิจารณาตามแบบคือพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าโดยใช้คำว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้น ใช้จิตจิตใคร่ครวญไปในด้านของจริยาของพระองค์ สร้างความเลื่อมใสให้เกิดสร้างความผูกใจเกิดในพระพุทธเจ้าอย่างนี้ผลจะเพียงมีได้เพียงแค่อุปจารสมาธิ นี่ถ้าเราจะทำพุทธานุสติกรรมฐาน ให้เป็นฌานสมาบัติ ท่านสอนให้จับภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราพอใจ เวลาที่ภาวนาไปว่าพุทโธหรืออรหังก็ตาม เอาจิตนึกถึงภาพนั้นไปเป็นอารมณ์อย่างนี้ถือว่าภาพของพระพุทธรูปเป็นกสิณ ถ้าปฏิบัติแบบนี้ก็สามารถทรงเข้ากถึงฌานที่สี่ได้จัดว่าเป็นรูปฌาน ถ้าจะทำพุทธานุสติให้เป็นอรูปฌานเป็นสมาบัติแปด ก็ให้จับภาพพระพุทธรูปนั้นทรงอารมณ์ให้เข้าทรงอารมณ์จิตให้เข้าถึงฌานสี่ เมื่อทรงจิตสบายดีแล้วเพิกภาพกสิณนั้นทิ้งไปคือถอนภาพออกจากใจ พิจารณาอากาศวิญญาณและความไม่มีอะไรทั้งหมดและมีสัญญาหรือไม่มีสัญญา ที่เรียกว่าอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิญจัญญายตนะเนวสัญญาสัญญายตนะ คือไม่พิจารณารูปเป็นสำคัญไม่ต้องการรูปต้องการแต่นามฝ่ายเดียว เพราะท่านที่ปฏิบัติแบบนี้เพราะมีความรังเกียจในรูปเป็นว่ารูปเป็นปัจจัยนำมาซึ่งความทุกข์เกิดไปชาติหน้าไม่ต้องการรูปอีก แล้วเป็นสมถะภาวนาจัดเป็นอรูปฌาน นี่นั้นดับที่สี่เราต้องการใช้พุทธานุสติกรรมฐานให้เป็นวิปัสสนาญาณ ท่านก็ให้ตั้งอารมณ์จิตของเรา ยึดภาพพระพุทธรูปเป็นอารมณ์ ทำภาพให้เห็นชัดด้วยจิตเป็นสมาธิถึงฌานสี่ แล้วก็สามารถจะบังคับรูปนั้นให้เล็กก็ได้โตให้ได้ และบังคับให้หายไปก็ได้ เป็นไปตามความต้องการ นี่บังคับให้รูปมันปรากฏขึ้นกันได้หายไปกันได้สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้แล้วก็จับภาพนั้นเป็นอารมณ์ พิจารณาว่าพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ความจริงพระพุทธเจ้าทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์ เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐสุดเป็นมนุษย์ที่มีความอัศจรรย์ ไม่มีบุคคลใดบุคคลใดจะเสมอเหมือน แต่ว่าพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่มีชีวิตอยู่ ก็มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงเป็นท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นในที่สุด ถึงแม้ว่าพระองค์จะเป็นผู้ประเสริฐสุดกว่าเทวดาพรหมเทวดามนุษย์เทวดาหรือพรหมก็ตาม ก็ไม่สามารถจะทรงขันธ์ห้าให้ยืนยงคงอยู่ได้ตลอดกาลตลอดสมัย เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมไปท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ทีนี้มันนั่งมองตัวของเราเอง พิจารณาตัวของเราเองว่าพระพุทธเจ้าน่ะดีกว่าเราหลายเรียกว่าหลายล้านเท่า ความดีของเราจะได้ได้หยุดหนึ่งในหลายล้านท่านเท่าของท่านก็ไม่ได้ เมื่อขันธ์ห้าขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ไม่สามารถจะทรงอยู่ได้ เราซึ่งมีความดีไม่ถึงขันธ์ห้ามันจะทรงอยู่ได้ยังไง มันก็ต้องมีความเกิดขึ้นมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันขณะที่ทรงตัวอยู่ก็เต็มไปด้วยอำนาจของความทุกข์ นี่มองเห็นขันธ์ห้าของพระพุทธเจ้าว่าไม่มีความจีรังยั่งยืน แล้วก็เข้ามาเปรียบเทียบกับขันธ์ห้าของเรา ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าขันธ์ห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา ขันธ์ห้าคือร่างกายประกอบเป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มันทรงกายอยู่ได้ชั่วคราวแล้วมันก็สลายตัวไปในที่สุด เมื่อการสลายตัวของมันมันปรากฏขึ้นแต่กิเลสก็ยังไม่ของเรายังไม่หมดเพียงใดมันก็ต้องไปเกิดแสวงหาความทุกข์อีก เมื่อตายใหม่กิเลสยังไม่หมดมันก็จะไปต้องไปเกิดใหม่ให้มีความทุกข์เกิดขึ้นมาอีก หาหาที่สุดไม่ได้ จะเทียบกันได้กับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรายกขึ้นเป็นกสิณ ถ้าเราต้องการให้พระรูปโฉมปรากฏก็ปรากฏขึ้นเราต้องการให้หายไปก็สลายตัวไป ในการสลายตัวไปไม่ใช่ว่าสลายไปหมดเมื่อเราต้องการให้ภาพนี้ปรากฏก็กลับมาปรากฏตามเดิมสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ การที่ภาพหายไปถือว่าเป็นสภาวะของอนัตตาเราบังคับไม่ได้ และภาพที่ทรงอยู่ถือว่าเป็นอัตตาคือทรงอยู่แต่เป็นอัตตาชั่วคราวต่อไปก็เป็นอนัตตาคือสลายตัว นี่เราก็มานั่งพิจารณาร่างกายของเราที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์โสกเวเทวทุกขโทมนัสเป็นต้น เรื่องความพลัดพรากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ นี่เรียกว่าทุกอย่างเราเกิดมามันเต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขอะไรไม่ได้ และเมื่อร่างกายของเราไม่มีความสุขร่างกายของพระพุทธเจ้าเองท่านก็ไม่มีความสุข นี่ร่างกายเมื่อมาขันธ์ห้ามันเป็นปัจจัยนำมาซึ่งความทุกข์ดูตัวอย่างพระรูปโฉมของพระพุทธเจ้าไม่สามารถจะทรงตัวได้ฉันใด ร่างกายของเราที่เต็มไปด้วยความทุกข์มันก็ไม่สามารถจะทรงตัวได้ฉันนั้น มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปและมีการสลายตัวไปในที่สุด เมื่อขณะที่ทรงกายอยู่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกโสมมมีเหงื่อมีไขลมีอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปทั้งร่างกาย ไม่มีอะไรเป็นของน่ารักไม่ก็มีอะไรเป็นของน่าชมมีแต่เป็นของน่าเกลียด ดังนั้นเมื่อเราตายแล้วไปคราวนี้ถ้าเราต้องเกิดใหม่เราก็ต้องไปแบกทุกข์ใหม่ การที่เราจะไม่แบกทุกข์ต่อไปเราทำยังไงองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราละสังโยชน์สิบประการ อาศัยสักกายทิฏฐิตัวเดิมเป็นเป็นตัวปฏิบัติคือเป็นตัวตัด ให้มาพิจารณาร่างกายว่าอัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มันเกิดขึ้นแล้วมันต้องตายแน่ ถ้าการเกิดเกิดตายตายมีอยู่ตราบใดเราก็ยังไม่พ้นทุกข์ตราบนั้น ฉะนั้นขันธ์ห้าที่เต็มไปด้วยความสกปรกขันธ์ห้าที่เต็มไปด้วยความแน่นอนนี้เราไม่ต้องการ สิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพานอย่างเดียว นี่การที่เราจะต้องการพระนิพพานได้นั้นเราจะต้องปฏิบัติยังไงต่อไป ในเมื่อเราเห็นว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเกิดเป็นทุกข์เราเชื่อท่าน ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์เราเชื่อท่าน เมื่อนำไปทุกขังเมื่อความตายเข้ามาถึงเป็นทุกข์เราก็เชื่อพระองค์เพราะมันเป็นของจริงเพราะความตายร่างกายต้องถูกบีบคั้นอย่างหนักมีทุกขเวทนาอย่างหนักมันจึงจะตายได้ นี่คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นความจริงให้เราไม่สงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วต่อไปเราก็ตั้งใจเกาะศีลให้บริสุทธิ์ เพราะศีลถ้าเราเกาะได้แล้วก็ชื่อว่าเป็นการตัดอบายภูมิทั้งสี่ประการ มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ตั้งใจสำหรับฆราวาสตั้งใจทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ สำหรับสมณเณรทรงศีลสิบให้บริสุทธิ์ สำหรับพระทรงศีลสองร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดให้บริสุทธิ์ แล้วก็นั่งพิจารณาร่างกายว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันแก่ลงไปทุกวันมันมันพังลงไปทุกวันไม่ช้าก็สลายตัวตัดความเมาในร่างกายเสีย อย่างนี้จะถือว่าเข้าจุดความดีเป็นอันดับแรกการตัดสังโยชน์ทั้งสามรายการได้จัดว่าเป็นพระโสดาบัน นี่เป็นทุนแล้ว ต่อไปก็ขยับจิตให้สูงขึ้นไปกว่านั้นเพราะยังมันยังต้องเกิดอยู่อีกในพระโสดาบัน เราก็มาพิจารณาร่างกายเป็นอสุภกรรมฐานร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ในอันดับแรกพิจารณาเป็นกายคตานุสติกรรมฐานว่าร่างกายนี้เป็นชิ้นเป็นท่อนมันไม่ได้เป็นแท่งทึบแท่งเดียวกัน ข้างในเป็นโพรงเต็มไปด้วยอวัยวะต่างๆน้อมกายคตานุสติกรรมฐานเข้าไปหาสุภกรรมฐานเห็นว่าสภาพร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก มีอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้นอยู่ข้างใน ใช้ปัญญาพิจารณาเห็น ว่ามีทั้งร่างกายของเรามีสภาพเหมือนเคลื่อนเหมือนกับเสือเหมือนกับ ซากศพที่เคลื่อนที่ได้หรือเหมือนกับส้วมที่เคลื่อนที่ได้ มันเต็มไปด้วยความสกปรกไม่มีอะไรเป็นที่น่ารัก ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีก็มีสภาพเหมือนกัน เมื่อพิจารณาในด้านอสุภกรรมฐานแล้วก็จับกายคตานุสติเข้ามาพิจารณาต่อ ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีมันมีแต่ความสกปรก นี่เราจะเป็นโนนั่งยึดถือว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไร เพราะว่านอกจากสกปรกแล้วมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความแก่เข้ามาท่วมทับแล้วก็มีความตายเป็นในที่สุด พิจารณาแบบนี้ค่อยๆพิจารณาไปปัญญามันจะเกิดเกิดที่พิทายายคือความเบื่อหน่าย เห็นว่าขันธ์ห้าคือร่างกายไม่เป็นแก่นสารไม่เป็นสาระไม่เป็นที่พึงปรารถนาสำหรับเรา เมื่อ นิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายมันเกิดขึ้นก็พิจารณาเรื่อยไปจนให้จิตเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ นี่ความป่วยไข้ไม่สบายปรากฏขึ้นความหนาวความร้อนปรากฏขึ้นการกระทบกระทั่งจากวาจาที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างปรากฏขึ้น อาการของจิตมีความรู้สึกว่านี่มันเป็นของธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นก็ถือว่านี่มันเป็นหน้าที่ของภาระของขันธ์ห้าคือร่างกายมันต้องป่วย ความทรุดโทรมเกิดขึ้นก็ถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อมีความเกิดแล้วก็มีความแก่เป็นในที่สุด อาการกระทบกระทั่งกับคำนินทาว่าร้ายต่างๆก็คิดว่าคนเราที่เกิดมาในโลกนี้มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน หาความทรงตัวอะไรไม่ได้ แม้แต่วาจาเป็นเครื่องกล่าวกระทบกระทั่งนี้จัดว่าเป็นโรคธรรมดา แต่การเป็นธรรมดาของคนเกิดมาในโลก ทำจิตให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของธรรมดา เมื่อถูกด่าใจก็สบาย อาการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นใจก็สบาย ความกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ไม่เป็นที่ไม่ชอบใจเกิดขึ้นใจก็สบายใครก็ชมก็ไม่หวั่นไหวไปตามคำชม ตัดอารมณ์แห่งความโกรธเสียได้ตัดอารมณ์แห่งความทุกข์จากการเกาะขันธ์ห้าเสียได้อย่างนี้ชื่อว่าเป็นพระอนาคามี เพราะการพิจารณากายในด้านอสุภกรรมฐานเป็นการตัดความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส จนกระทั่งความรู้สึกในเพศไม่มี มีการยอมรับนับถือกฎธรรมดาของโลกใครเขาด่าก็ถือว่าเป็นธรรมดาเขาว่าก็เป็นธรรมดาเขาเสียดสีก็เป็นเรื่องธรรมดา ใจไม่มีความหวั่นไหวใจไม่มีการสะทกสะท้าน คือไม่มีความหนักใจ ไม่มีการเจ็บใจถือว่าธรรมดาของคนเกิดมาในโลกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ชื่อว่าตัดโทสะลงไปเสียได้ มีอารมณ์เขายอมยอมยึดนึกถือกฎของธรรมดา เมื่อตัดโทสะได้ก็ตัดกามราคะได้เป็นสองประการฉันเรียกว่าพระอนาคามี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเรายึดอพุทธานุสติเป็นอารมณ์เป็นที่ตั้งคือกสิณ และพิจารณาร่างกายของพระพุทธเจ้ากับร่างกายของเราร่างกายชาวบ้านก็เปรียบเทียบกันว่าไม่มีการทรงตัวมีการเสื่อมไปหรือมีการสลายตัวไปในที่สุด จะมานั่งรักความสวยสดงดงามที่เต็มไปด้วยความหลอกลวงเพื่อประโยชน์อะไร แต่ทำจิตหวั่นไหวไปด้วยโลกธรรมก็ไม่มีประโยชน์เพราะร่างกายมันทรงตัวไม่นานแล้วมันก็พัง นี่ในเมื่อเรายับยั้งอารมณ์จิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดาได้ทุกอย่างก็ชื่อว่าเป็นพระอนาคามีเกือบจะเป็นอรหันต์อยู่แล้วอันนี้ตายแล้วไม่ต้องเกิด คือไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมแล้วก็นิพพานบนนั้น นี่ต่อไปแต่เราต้องการทำจิตใจให้เข้าถึงเป็นอรหันต์ความเป็นพระอรหันต์ก็มาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเรียนศึกษาในสำนักของอาจารย์ทั้งสองคืออาลาดาบทรามบุตร เป็นต้นพระองค์ได้เป็นได้ฌานสี่คือรูปฌานและอรูปฌาน รูปฌานและอรูปฌานนี้เป็นปัจจัยให้เข้าถึงความดีคือมีจิตตั้งมั่นแต่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาก็เห็นว่ายังไม่ไม่ใช่ที่สุดของความทุกข์ ยังไม่จบกิจยังไม่ถึงชื่อว่ายังไม่ถึงโมกขธรรมคือธรรมเป็นเครื่องพ้นแห่งความตาย ยังยังไม่ถึง นี่เราก็ถือจริยาของพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ว่าอารมณ์ของเราที่เข้าถึงพระอนาคามีนี่มันยังมีทุกข์ คือยังมีอารมณ์สำคัญอยู่เห็นว่ารูปฌานเป็นของดีอรูปฌานเป็นของดี ยังมีมานะความถือตัวถือตนพอสมควรยังมีอุทธัจจะมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน ยังมีอวิชชาความโง่บางอย่างยังติดตัวอยู่ พระองค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าถ้าเราจะตัดความโง่ให้หมด ก็ให้ใคร่ควรหาความจริงว่าถ้าภาพพระรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี ทั้งสองประการนี้เป็นแต่เพียงบันไดก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเท่านั้น ไม่ใช่อารมณ์ที่เข้าถึงพระนิพพาน แต่ว่ารูปฌานและรูปฌานในสองประการนี้เราต้องเกาะเข้าไว้เพื่อความอยู่เป็นสุขหรือว่าจิตไม่ฟุ้งซ่าน แต่ก็เรายังไม่เห็นว่าที่สุดก็รูปฌานและรูปฌานนี้จะเป็นที่สุดของความทุกข์เราต้องเดินทางต่อไป เมื่อนี้ตัดอารมณ์ไม่มัวเมาในรูปฌานและรูปฌานแต่จะรักษาไว้เพื่อเป็นประโยชน์กับจิตใจเท่านั้น ทรงฌานไว้เป็นปกติและใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา ขันธ์ห้าเต็มไปด้วยความทุกข์ขันธ์ห้ามีการสลายตัวไปในที่สุด ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์ นี่ในเมื่อขันธ์ห้ามันไม่ทรงตัวแบบนี้แล้ว มานะการถือตัวถือตนนี่เราจะไปนั่งถือตัวว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาเพื่อประโยชน์อะไร เพราะร่างกายของคนมีธาตุสี่เหมือนกันเต็มไปด้วยความสกปรกเหมือนกันมีความเสื่อมเหมือนกันมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกัน คนและสัตว์มีสภาวะเสมอกันคือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแก่ในท่ามกลางมีและมีการสลายตัวไปในที่สุด นี่ย่อมไม่ยังประโยชน์ให้สำเร็จในการที่จะมานั่งเมาตัวหรือถือตัววางอารมณ์ในการถือตัวถือตนเสีย มีเมตตาบารมีเป็นที่ตั้งเห็นคนและสัตว์ทั้งหมดถือว่าทุกคนมีความทุกข์ ทุกคนจะต้องมีความตายไปในที่สุดและเราจะรังเกียจมานั่งถือตัวถือตนก็เสมอกันเลวกว่ากันดีกว่ากันเพื่อประโยชน์อะไร เพราะต่างคนต่างไม่มีร่างกายเป็นเราเป็นของเราจริงๆเรือนร่างร่างกายเป็นเพียงบ้านเป็นเช่าชั่วคราวเท่านั้น ถ้าทำอารมณ์ได้อย่างนี้แล้วเราก็จะตัดมานะคือการถือตัวถือตนเสียได้ต่อไปจะเหลืออุทธัจจะคือจะอารมณ์ฟุ้งซ่าน พระอนาคามียังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านอยู่ตามสมควร แต่ว่าอารมณ์ฟุ้งของพระอนาคามีนั้นไม่ฟุ้งลงไปหาอกุศล เพราะนับตั้งแต่เป็นพระโสดาบันเป็นต้นมาอารมณ์ที่เป็นอกุศลย่อมไม่มีแก่บุคคลเมื่อเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า จะมีอย่างเดียวก็คือความเป็น เป็นอารมณ์จิตเป็นกุศลเท่านั้น ในอย่างพระอนาคามีที่เรียกว่ายังมีอารมณ์จิตฟุ้งซ่านก็หมายความว่ายังพอใจ ในการบำเพ็ญทานถือว่าทานเป็นของดีพอใจในการรักษาศีลพอใจในการสงเคราะห์ในเรื่องสังหวัตถุ ในบางครั้งบางคราวจิตใจก็แวะซ้ายแวะขวายังไม่ตัดหน้าตรงไปเลยทีเดียว ยังเห็นว่าแต่ภาพร่างกายนี้บางครั้งมันก็รู้สึกว่ายังเป็นประโยชน์อยู่ หรือว่าบางครั้งยังเห็นว่าร่างกายเป็นของดีอยู่ ในการบางคราวยังเห็นว่าทรัพย์สินคือวัตถุที่เราปกครองที่หามาได้ไปเป็นของดีอยู่ แต่ถึงกระนั้นก็ดีจิตใจท่านก็ไม่ลืมนึกว่าท่านจะต้องตายจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจความหวั่นไหวไม่มีก็จริงแหละแต่ว่าจิตยังมีอารมณ์เกาะอยู่บ้างตามสมควร นี่เรียกว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านของพระอนาคามี นี่การจะตัดอารมณ์อย่างนี้ก็ไปตัดที่อาสกายทิฏฐิพิจารณาร่างกายว่าในเมื่อร่างกายของเรามันจะพังแล้วอะไรในโลกนี้มันจะเป็นของเราอีก ไม่ก็หาไม่ได้ ถ้าตายแล้วเราแบกไปไม่ได้ถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราก็ต้องแบกมันไปได้ นี่ดูตัวอย่างสรีระขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเมื่อทรงปรินิพพานแล้ว ขณะทรงชีวิตอยู่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีทรัพย์สินมากชาวบ้านเขานำมาถวายราคานับไม่ได้ เมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงปรินิพพานแล้วแม้แต่จีวรชิ้นหนึ่งก็นำไปไม่ได้ ปล่อยให้ร่างกายทับถมพื้นปฐพีข้อนี้มีอุปมาชั้นใดเราเองก็เหมือนกัน เราจะเป็นนั่งฟุ้งซ่านยึดโน่นยึดนี่เพื่อประโยชน์อะไรใจมันก็จะปลดลงเสียได้ เมื่อเจริญเข้ามาถึงตอนนี้แล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ยังกล่าวว่าเหลืออวิชชาอีกหนึ่งตัว อวิชชานี้ได้กับฉันทะกับราคะ คือฉันทะยังเห็นว่ามนุษย์โลกดีเทวโลกดีพรหมโลกดี ราคะเห็นว่ามนุษย์โลกสวยสดงดงามเทวโลกสวยพรหมโลกสวย เราก็มานั่งตัดฉันทะกับราคะทั้งสองประการเพื่อพิจารณาหาความจริง ว่าในเมื่อร่างกายของเรามันจะพังแล้วความสวยของความเป็นมนุษย์เมืองมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีหรือพรหมก็ดีมันมีจะมีประโยชน์อะไร ในฐานะที่เรายังไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรฉะนั้นการชื่นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีย่อมไม่เป็นที่ปรารถนาของเรา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานจากจิต จุดเฉพาะอารมณ์พระนิพพานเพียงเท่านั้น และก็ถอยหลังเข้ามาดูอารมณ์ความจริงของเราว่าเวลานี้เรามีความโลภหรือเมาในลาภสักการะหรือเปล่า ยังถือว่ามีอะไรเป็นเราเป็นของเรามีบ้างไหม ถ้ายังมีก็ถือว่าใช้ไม่ได้ ยังไม่ใช่พระอรหันต์ ถ้าเห็นว่าร่างกายนี้อัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แต่ทรัพย์สินที่มีอยู่นี่มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันทรงตัวอยู่ไม่ได้ตายแล้วนำไปไม่ได้ บางทียังเรายังไม่ทันจะตาย ยังไม่ทันจะตายมันก็พัดพรากจากของรักของเราก็ต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจคือของที่เราต้องการมันก็สลายตัวไปหมด มันไม่ปรากฏว่าจะยืนยงคงทนตลอดกาลตลอดสมัย นี่เราจึงเห็นว่าการเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นของไม่ดี การจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีเราไม่มีความต้องการทั้งโลกทั้งสามนี่เป็นอนัตตาเหมือนกันหมด มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สุด ในที่สุดแล้วก็มีอารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์มีความต้องต้องการอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพระนิพพาน อารมณ์แห่งความโลภไม่มี อารมณ์แห่งความรักในเพศไม่มีอารมณ์แห่งความโกรธไม่มี การเกาะสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราไม่มีอย่างนี้ชื่อว่าจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าถึงความเป็นพระอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพุทธศาสนากิจแห่งพุทธศาสนาชื่อว่าจบเป็นแค่นี้ นี่การเจริญพระกรรมฐานกองใดกองหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธานุสติกรรมฐาน เราก็ทำได้ทุกอย่างคือทำได้ตั้งแต่ขั้นฌานตั้งแต่ขั้นอุปจารสมาธิที่พิจารณาแบบต้น ถ้าพิจารณาแบบจับรูปแล้วก็ทรงได้ถึงฌานสี่ แล้วทิ้งรูปเสียพิจารณาอารูปให้ทรงฌานสี่ได้อีกก็เป็นสมาบัติแปดได้ แล้วก็จับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในท่ามกลาง มีการแก่เฒ่าไปในที่สุดแล้วก็สลายตัวไปในชั้นสุดท้าย หาถือเห็นว่าไม่เป็นไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสาร ไม่มีภาพเป็นจีรังยั่งยืนประการใดมาเทียบกับกายของเราแบบนี้เป็นวิปัสสนาญาณ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านกรรมฐานทุกกองเราทำได้เป็นขั้นอุปจารสมาธิทั้งด้านฌานและวิปัสสนา หรือว่ารูปฌานและรูปฌานและวิปัสสนาญาณทำได้หมด ตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตสอนโลหิตกสิณกับพระลูกในช่างทองอย่างเดียว แต่เมื่อได้ถึงทำฌานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทำโลหิตกสิณนั่นแหละให้เป็นวิปัสสนาญาณ ในที่สุดเธอก็ได้บรรลุอรหัตผลอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน เวลาการจะพูดมันก็เลยมานานแล้วต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา